คือต้องบอกคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะฮะ ทุกท่าน คือความเชื่อนะ เราไม่ดราม่ากันนะมันคือสิ่งที่เราเชื่อนะครับ คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราเสร็จงานปั๊บเราก็จะไปนั่งพี่โจพี่แจ๋วจะนั่งที่บ้านทุกคืนแล้วสิ่งที่เรา จะทำทุกคืนคือโทรหาพี่นวล คือพี่นวลคือพี่คนนี้ พี่นวล แล้วจะถามว่าพี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่นวลเนี่ยคือ พี่นวลคือคนที่สื่อให้เราได้ พี่นวลคือคนที่สื่อให้เราได้นะครับ ใครไม่เชื่อผมไม่ได้ว่านะครับอันนี้พูดก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ดราม่ากับพี่นวลนะผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ คือ ผมจะถามว่าพี่นวลพี่เบิร์ดอยู่ไหนตอนนี้วันแรก เอาวันนี้เลยกันเมื่อคืนเลยเอาเมื่อคืนผมไม่ยืดเยื้อเมื่อคืนนี้ พอถามพี่นวลพี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่นวลบอกว่า อยู่ที่วัด อยู่ที่วัด แล้วจะต้องทำยังไงพี่นวลอธิบายต่อ ให้พี่นวลอธิบายกับพี่แจ๋วต่อเพราะ
นวลอธิบายว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเวลาเราสามารถสื่อคุยกับโรเบิร์ตได้
เดี๋ยวบอกพี่
ก็คือพอบอลโทรมาใช่ไหมคะพอบอลโทรมาบอกว่าพี่โรเบิร์ตอยู่ที่ไหนพี่โรเบิร์ตไม่ได้อยู่ที่บ้านนะพี่โรเบิร์ตอยู่ที่วัด
ใช่
อ้าวทำไมอยู่ที่วัดล่ะพี่แกเพิ่งรู้ว่าแกตายและจิตแกแตกและแกกลับไม่ได้และแกก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยและแกก็ยืนล้วงกระเป๋ากางเกงยีนก็เลยถามบอลว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาแล้วเหรอ
ใช่
พอพี่นวลบอกว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเหรอเขาอยู่ในคือกางเกงยีน อยู่ในกางเกงยีนซึ่งพี่แจ๋วมาทำให้พี่แจ๋วเอาอะไรมาถวายครับ
กางเกงยีนกับเสื้อขาวตัวเนี้ยค่ะตัวที่ใส่ในรูปอ่ะแล้วก็มีเสื้อคลุมของเขาที่เขาชอบ เสื้อคลุมสีขาวที่เขาชอบก็เอามาทำให้ตอน5:30แต่พี่นวลเขาไม่รู้ว่าเราทำมาแล้ว
พี่นวลจะบอกเลยว่าเนี่ยเขาใส่เสื้อตัวในรูปเนี้ย
ใช่ค่ะมันใช่ค่ะเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ยืนเสร็จแล้วเขาก็จะเอามือล้วงกระเป๋าแล้วเขาก็แบบเขาร้องไห้เขากลัว ซ้ายขวาไม่เห็นใครเลยเขาบอกว่าทำไมทุกคนทิ้งเขาแล้วทีนี้พอเขามารู้อีกทีคือเขาจิตคือเขาแตกแล้วเขามารู้ว่าเขาเสียแล้วไงคะแล้วทีนี้เขากลับบ้านไม่ถูกจะกลับยังไงคือทุกคนกลับหมดแล้ว ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาดีขึ้นหรือยังว่าตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่าเขาเป็นอะไรเงี้ย
รู้สึกแล้วค่ะ
เขารู้สึกแล้วแล้วก็พูดว่าไงบ้างว่า
เขารู้สึกแล้ว
กับพวกเราอะความรู้สึกกับพวกเราอะไรเงี้ย
ความรู้สึกเขาก็บอกว่าขอบคุณขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณที่ทำให้วันนี้เขาไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความสนใจและรักเขาขนาดนี้ เขาขอบคุณน้องบอลแล้วเขาก็รักภรรยาของเขามากและก็รักเพื่อนเขาคือกระลอกเชิญยิ้มคือรักมากคือสองคนนี้คือเขาจะอยู่ด้วยกันเขาจะรักกันมากเลยค่ะเขาจะบอกตลอด ถามว่าก็ห่วงอะไรไหมคะคือในความ
อย่างเมื่อวานนี้ที่คือ
ใน
ที่ยุ้ยได้คุยกับพี่นวลนะฮะ ที่พูดมาคือคำพูดพ่อหมดเลยที่พี่นวลสื่อให้ยังไงลูกที่พี่ยุ้ยถามพี่นวล
ค่ะเมื่อคืนนี้ก็อยู่ด้วยนะคะ ก็เลยให้น้านวลเนี่ยค่ะ ถามพ่อว่าพ่อมีอะไรจะบอกเราอีกไหมครั้งสุดท้ายมีอะไรจะบอกอีกไหมแล้วก็ขอโทษพ่อด้วยที่ตลอดเวลาหนูขี้น้อยใจ แล้วน้านวลเขาก็บอกว่าพ่อบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูก เรื่องมันผ่านไปแล้ว แล้วแบบคือมันเป็นคำพูดที่แบบ ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยกับพ่ออะชอบบอกพ่อว่าขอโทษนะที่หนูน้อยใจ พ่อก็จะพูดแบบนี้ ทุกคำเลยอะค่ะ ก็เลยแบบไม่น่าเชื่อว่าน้านวลเขามันเป็นเรื่องจริงอะแล้วทีนี้ก็เลยลองถามว่าแล้วน้องใหม่ล่ะพ่อ พ่อเป็นห่วงอะไรน้องใหม่ไหม น้านวลเขาก็บอกว่า พ่อบอกว่า อย่าทำตัวเป็นเด็ก อย่าดื้อ มันก็คือคำที่พ่อพูดเลยอะค่ะ พ่อจะบอกตลอดว่าน้องใหม่อะชอบทำตัวเป็นเด็ก มันตรงทุกคำเลยอะค่ะ
เห็นว่าพี่ลอกก็เจอ
ใช่ครับ เจอมา เคาะประตูลิฟต์แล้วก็มา ลิฟต์เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วปิดตอนนั้นผมอยู่กับแม่บ้านเนี่ยไปรายการคุยแซ่บโชว์มา เนี่ยครับ
ตึกแกรมมี่อะ
ใช่ใช่ที่ตึกแกรมมี่ใช่
แล้วในใจพี่ลอกกลัวไหมคะหรือว่า
คือถ้าเป็นคนอื่นกลัวนะแต่กับเบิร์ดนี่มีความรู้สึกแบบว่า เขาเป็นครอบครัวเราแล้วเขาคือตอนอยู่เขาก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอยู่แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมันก็จะสนุกสนานคือเวลาตายไปสำหรับเบิร์ดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติอ่ะอย่างบอลก็เป็นคนที่กลัวมากแต่บอลก็ ไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวตรงนี้พี่เบิร์ดนั่งเขาก็เรียกกลับไปด้วย ทั้งที่บอลก็เป็นคนกลัวผมก็เป็นคนกลัวผมเนี่ยขนาดเดินจากข้างบนลงข้างล่างบ้านผมเองอะผมยังต้องห้อยพระเลย แต่สำหรับเบิร์ดเราไม่มีความรู้สึกว่ากลัวฮะเรา รักเขาเพราะว่าเรารักเขามากกว่า
พี่นวลจ๋าแล้วไอ้ประเด็นดราม่าของครอบครัว ระหว่างครอบครัวเนี่ยที่พี่เบิร์ดเขาสื่อสารมาไหมคะ
พี่เบิร์ดเขาบอกว่าทุกอย่างน่ะเขาพูดกับน้องบอลไว้หมดแล้วตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเขาก็เชื่อใจในสิ่งที่เขาพูดทุกอย่าง แล้วเขาก็มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาฝากชีวิตภรรยาของเขาไว้ได้โดยที่เขานอนตายตาหลับแล้วทีนี้ แรกๆเขาบอกว่าเขาห่วงแล้วเขาก็ขอโทษที่พูดเมื่อคืนเขาบอกว่า เขาขอโทษเขาขอโทษแทนญาติเขาที่พูดจาไปแบบนั้นผมไม่รู้ว่าผมจะลุกขึ้นมาแก้ไขได้แบบไหนเขาพูดแบบนี้ค่ะ
วันนี้พี่เบิร์ดมาไหมคะ
พี่เบิร์ดก็มาค่ะ
อยู่ตรงไหนคะตอนนี้
พี่เบิร์ดก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
คืออันนี้ต้องพูดก่อนนะว่า แล้วแต่ท่าน
เป็นความเชื่อของ
คือความ
คือเป็น
ส่วนบุคคล
เชื่อ
ความ
แล้วกัน
แต่ถามว่าผม
เชื่อนะคะ
เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายแต่ผมเชื่อพี่นวลผมพูดเลย นะครับและผมเชื่อว่า พี่นวลเป็นของจริง นะครับผมพูดเลย ถามว่าอยู่ตรงนี้คนอาจจะเฮ้ยเพราะผมเข้าใจว่าต่างคนต่างความคิด
คนไม่เห็นก็มี
คนไม่เห็นก็มีแต่พี่นวลคือ สื่อกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณได้และหลายเรื่องที่ทำไมเราถึงเชื่อพี่นวล ทำไมต้องเป็นพี่นวล ซึ่งคนอื่นมีเยอะแยะทำไมเราต้องเป็นพี่นวล เพราะเราเชื่อมั่นในตัวพี่นวล และมันคือเรื่องจริงหลายๆเรื่อง
งั้น วันลองให้ลองสื่อสารกับพี่เบิร์ดตอนนี้ ให้พี่เบิร์ดพูดอะไรกับสื่อผ่านสื่อไปตอนนี้เลย
สื่อสารตอนนี้ เออ
หรือแฟนๆที่เขาแบบ
ไหมคะ เออ
ตอนนี้สื่อสารกับเบิร์ด
ลองสื่อสารนิดนึงว่าพี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับสื่อไหมคะอยู่ต่อหน้าสื่อตรงนี้แล้ว
เขาก็บอกว่าเขาขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆช่องผมไม่คิดว่าผมจะได้ติดตามผมขนาดนี้ผมไม่คิดว่าทุกคนจะรักผมขนาดนี้รักครอบครัวผมและรักวงการของครอบครัวของตลกของผมผมขอบคุณผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาขอบคุณได้ตัวผมเองผมกราบขอบคุณทุกๆช่องทุกๆรายการ
ก็แบบว่าถามว่า คือท่านดูแล้วท่านพิจารณานะอย่าดราม่ากันนะครับอย่างนวลเนี่ย คือแบบว่า ผมเชื่อคนหนึ่ง เพราะว่ากระรอกเอาไอ้ไข่มาครั้งแรก แล้วก็กระรอกไม่ได้เชิญไอ้ไข่เข้าบ้าน แล้วก็นวลเนี่ยเป็นโทรเขาเป็นเพื่อนกับกระรอกเป็นเพื่อนกันนานมากแล้วก็นวลก็โทรบอกกระรอกว่ามึงไปเอาเด็กที่ไหนมาเด็กมันนั่งหน้าบ้านมึงร้องไห้เข้าบ้านไม่ได้กระรอกก็เลยบอกว่า โอ้กูไปเอาไอ้ไข่มาทีนี้เดี๋ยวเบิร์ดไปจุดธูปบอกมันพอเสร็จแล้วปุ๊บกระรอกก็จุดธูปแล้วก็โทรมาถามนวลนวลบอกว่าเข้าบ้านได้แล้วแล้วมันทำอย่างนี้ด้วย
กระต่ายขาเดียวเข้าบ้านไป
เข้าบ้านไป
เพราะที่อ่ะแล้วคือแล้วถามว่า ตะข่ายอยู่ไหน ที่พี่รอนถามว่าตอนนี้ตะข่ายอยู่ไหน
อ่า
แล้วคือวันนั้นยูอยู่ด้วย
ใช่ก็คือวัน
อ่ะ ยูอยู่ด้วย
คือพอนวลทักมาเสร็จผมก็กลับมาบ้านใช่ไหมฮะกลับมาบ้านเสร็จผมก็มาเล่าให้แฟนฟังแล้วแฟนวันจังหวะยูริแฟนบอลน่ะก็นั่งอยู่ที่บ้านพอดี
แล้วจอดรถอยู่
แล้วนวลก็บอกว่าตอนนี้เด็กคนนั้นน่ะอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงรถคันสีขาวซึ่งนวลก็ไม่รู้หรอกว่ารถว่าเป็นรถใครแล้วมีรถจอดอยู่ตรงไหน ใช่ไหมฮะบอกนั่งอยู่รถคันสีขาวอยู่ก็บอกเฮียนั่นหน้ารถหน้ารถหนูนะเฮียแล้วยังไงอะตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าผมก็เลยสื่อกับนวลไงโทรถามนวลเลยนวลตอนนี้เด็กยังอยู่เปล่าเขาบอกยังนั่งอยู่นวลถามหน่อยเดี๋ยวว่าเขาชื่ออะไร นวลก็สื่อเสร็จแล้วก็บอกว่า ตอนแรกมันบอกว่าใครใคร นวลบอกนวลบอกที่แรกเลยบอกว่า ลอกเคยทำแท้งเปล่าเคยไปที่ใต้มาเปล่าบอกสำเนียงมันแปลกๆว่าแต่นวลน่ะไม่รู้จักเรื่องไข่เพราะนวลเป็นคนอีสานใช่ไหมฮะมันก็บอกว่าชื่อใครใครนวลก็บอกรู้แล้วว่าใครเราเป็นใคร เขาก็ยังบอกใครใครจนนวลโมโหนวลบอกว่ากูรู้แล้วกูจะไปบอกพ่อมึงว่ามึงเป็นใคร เขาก็บอกให้ดูปากใช่ไหมแล้วเขาบอกใครใครหนูชื่อไข่เหรอเขาบอกชื่อไข่แฟนผมก็ตกใจเพราะเราเปิดลำโพงคุยกันน่ะที่รักที่รักเอาไข่เข้าบ้านน่ะที่รักจุดธูปอ่ะไม่ได้จุด นวลบอกให้จุดธูปบอกเลยพอจุดธูปบอกอะไรเสร็จปุ๊บพอผมปักธูปเสร็จเชิญเขาเข้าบ้านเสร็จนวลโทรมาพอดีเลยบอกว่า ไอ้นูนเขาเรียกผมไอ้นูนนั้นไอ้นูนเองเชิญไข่เข้าบ้านเลยใช่ป่ะบอก รู้ได้ไงบอกเนี่ยก็มันหันมาเนี่ยทำมือแล้วก็ bye bye แล้วก็ต่ายขาเดียวยิ้มเข้าบ้านไป เนี่ยครับ
อ่ะมาวันนี้พี่บอลสบายใจหรือยังคะแบบ
ทางหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เคลียร์ไป
สบายใจมากสบายใจมากแต่ก็รู้สึกยังเศร้าใจอยู่ว่าที่เมื่อวานพอคุยให้พี่นวลสื่อแล้วเขายังนั่งร้องไห้ยังเหมือนว่าเขายังรับตัวเองไม่ได้ที่เขาเสีย อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสงสารเขาอะ สงสารเขาอะว่า ต่อจากนี้เขาจะไปเจออะไรต่อ ต่อจากนี้เขาไม่มีพวกเราแล้วเขาจะไปยังไงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราไปดูแลเขาไม่ได้แล้วนะ ที่จะต้องเผชิญอะไรเยอะแยะ อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นห่วงเขาแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็คือ มันก็ได้แค่เป็นห่วงครับนะครับถ้าพี่ อยู่ไหนก็แล้วแต่ให้รู้ว่า วันที่27เรากับพี่จะต้อง จากกันไปโดยที่เหลือแต่ความทรงจำแล้ว อยากให้พี่ ไปให้สบายผมเคลียร์ให้พี่จบทุกอย่าง จบทุกอย่าง จริงๆนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ ข้างบนนะครับแล้วมองดูแลลูกเมียพี่นะครับแล้วก็คอยมาปกป้องคุ้มครองพวกเราขอให้วันที่27งานของพี่ราบรื่นไปด้วยดีนะพี่เบิร์ดนะขอเลยขอเพราะงานพี่มันจะใหญ่และสวยงามมาก
ขออย่าให้ฝนตกอย่างเดียว
ขอละกันขอ
เพราะเมรุสวยมากเลย
ละกันคุณจะตกวันไหนผมไม่ว่าหรอกวันที่27ผมขอวันเดียวนะครับถ้าพี่เบิร์ดมีบุญจริงนะผมขอให้เขาเถอะนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นพายุเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังมาอยู่นะผมขอให้เขาวันเดียวเถอะ เพราะเรามันเป็นเมนลอยอ่ะ
เมรุลอยสวยงามมาก
อีกเรื่องหนึ่งหลายเรื่องเกี่ยวกับวงการแพทย์ด้วยนะคะหลายหมอหลายคนเป็นห่วงคนใกล้ชิดเขาอาจจะติด
สมเกียรติ
อ๋อ
เชื้อหรือ